สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นมอด Last Day on Earth ตัวเวอร์ชันใหม่ ล่าสุดครับ โดยเป็นมอดของ BMT อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาเลย เดี๋ยวตั้งค่าแป๊บนึง โอเคครับ เมนูก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตัวเวอร์ชันเก่า วันนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่มาใหม่ ตามเวอร์ชันตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไร ภารกิจก็จะเป็นล่าสัตว์เหมือนที่เคยเป็นมาแต่ก่อน แต่ว่าจะมีของใหม่ๆมาพวก ตู้เย็น พวกที่เก็บระเบิดด้วย จะมีตัวใหม่ๆมา อันนี้ก็จะเล่นตามภารกิจไป แต่ผมจะไม่ได้เล่น จะมารีวิวการใช้งานเฉยๆ เอาเป็นเมนูแรกก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ฆ่าครั้งเดียวตาย ต่อมาจะเป็นอมตะ ต่อมาจะเป็นฟรีคราฟก็คือ คราฟโดยไม่ต้องมีวัสดุ ประมาณนี้ผมกดคราฟให้ดู ผมจะคราฟเป็น กระเป๋าแล้วกัน ใช้งานได้โดยไม่ต้องมีวัสดุ เราใช้ได้เลย ต่อมา หรือจะสร้างห้างก็ได้ เดี๋ยวผมสร้างปืนสักหนึ่งอัน อันนี้ก็สามารถสร้างได้เลย เมนูต่อมา ก็จะเป็น อันนี้ของไม่พังนะครับ พวกอาวุธ พวกเครื่องมือต่างๆ ถ้าเปิดแล้วไม่พัง อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเดินทางในแผนที่โดยไม่ต้องใช้พลังงาน ต่อมา Log All Event อันนี้ผมไม่แนะนำให้เปิดเลย ห้ามเปิดเลยเด็ดขาด เดี๋ยวจะทำให้แผนที่ของเรา บั๊ก พวกกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ จะไม่แสดงบนแผนที่ ต่อมา Ultimate Item Food Water ก็คือใช้อาหารกับ น้ำไม่จำกัด ใช้อาหารกับน้ำไม่จำกัด ก็จะทดลองให้ดู ตอนนี้มีน้ำอยู่ 15 ชิ้น ผมก็จะลองกินให้ดู นี่ จำนวนจะไม่ลด ต่อมาจะเป็น Magic Speed ก็คือเสกของ พวกปืนอาวุธวัสดุ แต่แนะนำให้เปิดพร้อมกับฟรีคราฟเพื่อจะแยกวัสดุไปด้วย อย่างเช่น ผมลบบางอย่างออกก่อน เช่นแยกอิฐแดงเนี่ย แล้วก็แบ่งได้เลย แล้วก็ แยกกระเป๋า ได้เลย ต่อมา Fast Loot ก็คือเปิดกล่องพวกกล่อง ที่อยู่ตามแผนที่พวกเปิดเอาวัสดุเอาของพวกนี้จะเปิดเร็ว อันนี้ No Skill โดยไม่ต้องใช้ skill พวก เปิดล็อกประตูที่เรามี skill พวกนัก ก็เรียกว่าอะไรนะ นักย่องเบาพวกนี้ไม่ต้องใช้ ส่วน Black Mod คลิปอันนี้น่าจะเกี่ยวกับการสรุปของโดยไม่ต้องมีวัสดุ ต่อมา Premium Premium ก็คือ ตัวนี้ครับ Season Pass ปลดล็อก Premium Season Pass เนี่ยผมจะกดใช้ นี่ ก็จะปลดล็อกให้เราเก็บของต่างๆได้ ถ้าเราปิดมันก็จะหาย แต่ไม่แนะนำให้เปิดตอนอยู่ในบ้าน เพราะว่าจะมีนักจู่โจมวิ่งมาในบ้านเรา นี่ มันจะทำให้เราสร้างบ้านไม่ได้ ต่อมา Unlock All Unlock Skin ก็คือสกินตัวละครต่างๆ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าบ้าน ไป ทำให้ดู ตอนนี้สกินตัวละครมีเท่านี้ พวกกระเป๋า พวกชุดมีเท่านี้ ผมก็เปิดได้เลย แล้วตอนนี้ก็ปลดล็อกทั้งหมดแล้ว นี่ skin ตัวใหม่ skin ตัวละครตัวใหม่ แล้วก็กระเป๋าใหม่ กดบันทึกและใช้ได้เลย กดบันทึกใช้ได้เลย ต่อมาอันนี้ unlock กินมอเตอร์ไซค์ครับ กินรถมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้มี skin อยู่เท่านี้ ก็เปิดได้เลย เปิดแล้วมันสามารถให้เราปลดล็อกก็คือปลดล็อกแล้วก็ เราไปได้ skin ตัวนั้นมาแบบถาวรได้เลย ต่อมาอันนี้ modify ปืนพวกแต่งปืน แต่ว่ามันแต่งไม่ได้ มอดตัวนี้แต่งปืนไม่ได้ อันนี้ Ultimate Inbox Item ก็คือเปิดกล่อง เราเปิดกล่องสุ่มต่างๆไม่ลด เดี๋ยวผมดูก่อนมีกล่องสุ่มไหม ไม่มีกล่องสุ่ม ก็คือเปิดแล้วไม่ลด เปิดแล้วไม่ลดจำนวน กินอาหารแป๊บนึง เปิดแล้วไม่ลดจำนวน ต่อมา Fast Speed ก็คือวิ่งเร็ว ผมไม่ค่อยได้ใช้วิ่งเร็ว Auto Attack Complete มาถึง น่าจะเป็น เดี๋ยวแป๊บนึง Auto Attack Complete อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะไม่เคยใช้ ส่วน Max Season Pass ก็คือเวล Season Pass ของเรา จะ เต็ม205ก็คือเมื่อเราเปิดใช้งานแล้วก็ไปดู ตอนนี้เวล1เมื่อเราเปิดใช้งานแล้วให้เราทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เวลเพิ่มขึ้นผมจะเก็บไว้ ตอนนี้เวลของเราไปที่209แล้ว เราก็รับของได้เลย ก็ปิด ถ้าเราปิดแล้วเราเก็บของมันก็จะหาย มันเป็นแบบปลดชั่วคราว ต่อมาจะเป็น 999 Inbox ก็คือเวลาเรารับของจาก Season Pass ของที่เข้าไปในจดหมายเราจะเป็น อย่างละ 999 ชิ้น Infinity Item อันนี้ผมไม่ค่อยใช้ ไอเทมไม่จำกัด Feed Enemy อันนี้ผมก็ไม่ใช้ Skip Dog อันนี้เป็นเกี่ยวกับสุนัขเลี้ยงแล้วไม่ต้องรอเวลา เราสามารถกด เปิด ได้เลย อันนี้เวล Silver Premium Unlock มันจะเป็นเกี่ยวกับ Story Premium ตรงนี้ครับ ปลดล็อกรับของ ต่อมา Auto Pet อันนี้น่าจะไม่ต่างจาก Skip Dog ก็ต่างกัน อันนี้ผมไม่ค่อยใช้ Remove Bunker อันนี้ก็ไม่เคยใช้ Auto Complete ก็คือสร้างของโดยไม่ต้องรอเวลา ครับ ผม ครับอะไรสักอันหนึ่ง อันนี้น่าจะของไม่พอ ตรงนี้ ถ้าเราไม่เปิดมันจะรอมีเวลาของมันแต่ละอัน เราก็กดได้เลย ก็จะเร่งแบบนี้ให้เรา เราก็จะสามารถเร่งเวลาการคราฟของได้ เมนูที่เหลืออันนี้ผมไม่ได้ใช้เลย พวกนี้ไม่ได้ใช้ ใช้แค่หลักๆเท่านั้น แต่สิ่งที่ผมจะบอกว่าไม่ควรเปิดก็คือ Unlock all event ไม่ควรเปิด ส่วนวิธีการดาวน์โหลดให้แนะนำดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome นะครับ หรือไม่ถ้าใครดาวน์โหลดไม่ได้ก็ดาวน์โหลดแอป Megafile มา ในการดาวน์โหลดติดตั้ง โหลดจาก Google Play ได้เลย ข้อดีมันคือจะได้ที่เก็บข้อมูลฟรีอีก 20 กิก ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ